พามาชมเต็นท์ครับเพื่อนครับ <laughs> ได้เต็นท์สำหรับ ไปชมบั้งไฟฮะ ไปเป่าแคนนอกสถานที่ครับ อันนี้ยัง ขึ้นไม่สุดนะครับนะถ้าจะให้สุดก็คือ ต้อง กดตรงนี้นะครับกดปุ่ม แล้วก็ลูดขึ้นนะครับ เหยียบนะครับใช้เท้าเหยียบด้านล่าง มันก็จะสูงขึ้นนะครับ แบบนี้ อ่า อันนี้เอาเตี้ยๆก่อนนะครับนะ ถ้าจะให้สูงขึ้นอีกก็นี่มันจะมีเดือยตรงนี้นะครับ เดือยตรงนี้ ก็ต้องเอาตรงนี้นะครับลูดทีแรกข้อนะมันจะอยู่ ไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ต้องลูดขึ้นไปให้มันดังกรึบนะครับ เข้ารูพอดีเดือยเข้ารูพอดีนะครับ ความกว้างสบายเลยครับนะ ตอนนี้ฝนกำลังตกปล่อยๆครับนะ ใช้ได้เลยครับ นะสามคูณสามเมตรครับ สบายเลยนั่งชม บั้งไฟนะฮะ ชิวๆเลยครับ นะถ้าอยากให้แน่นก็ต้องหาตะปูสามมาตอก นะครับ หรือว่าสมอนะครับ ตอกลงไปเลยนะครับ ทั้งสี่จุดนะครับ ก็จะมีแปดตัวเนาะนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมปักตะกร้าวางลิงก์ไว้ให้แล้วนะฮะ หลังนี้นะครับแปดร้อยกว่าบาทเองนะฮะ นะ ถูกมากๆครับ สำหรับผมนะ แปดร้อยกว่าบาทนะครับ มีเต็นท์ไว้ชม บั้งไฟฮะ ไว้ชมวิว แล้วก็สามารถกางได้คนเดียวนะครับ คนเดียวนะครับเนี่ยผมกางคนเดียวเนี่ยได้ทั้งหลังนะฮะ ค่อยๆกางทีละขาละขานะครับขยายออก นะครับที่สำคัญต้อง ต้องขยายออกก่อนนะครับเตี้ยๆแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ใช้ผ้าผ้าใบคลุมนะครับแล้วก็ใช้ ตีนตุ๊กแกนะครับ ตีนตุ๊กแกติดตามมุมให้ตรงมุมนะครับตรงนี้ต้องติดเฉียงนะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยเนี่ยตีนตุ๊กแกตรงนี้ ต้องให้เสมอกันนะครับ ทางทั้งที่มันเฉียงนั่นแหละตอนแรกนะครับพอมันกางออกแล้วมันก็จะ มันก็จะตรงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ผูกนะครับ ขยายออกขยายออกขยายออกนะครับเสร็จหลังจากนั้นก็ ดึงขึ้น พอพอ พอสูงขึ้นน่ะในระดับหนึ่งนะครับมันจะกว้างฉีกกว้างออกไปอีกนะครับนะ นี่ครับถ้าสนใจนะครับผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับนะ ฝนมาแล้วฮะ ผมปักตะกร้าวางลิงก์ไว้ให้แล้วครับ ถือว่ากว้างนะครับ สามเมตร กว้างครับ ยังปรับขึ้นไปได้อีกนะครับ สามารถปรับขึ้นไปได้อีก ตรงนี้นะครับ เพียงแค่กดนะครับ แล้วก็ เท้าเหยียบนะครับ มันจะขึ้นไปอีกได้อีกนะครับ เพราะนั้นระดับมันไม่ได้อยู่ขนาดนี้นะครับ นี่ครับถ้าต้องการให้สูงขึ้นนะครับเราก็กด ใช้นิ้วกด ถ้าให้สูงอีกก็กดอีกครับนะ คือมันสามารถสูงขึ้นไปได้อีก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเวลาจะปลดลงก็ต้องกด กดตัวดำเนี่ยนะครับพอกดตัวดำปุ๊บก็จะลูดลงลูดลงมานะครับแบบนี้ ประมาณนี้ครับนะ วิธีการก็คือต้อง ต้องกางออกมาให้ได้กว้างขนาดนี้ก่อนนะครับ ขนาดนี้เกือบเท่านี้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับวิธีกางก็คือ ต้อง เวลากางได้ออกทางออกได้ประมาณหนึ่งนะครับเราก็ต้อง ใช้ตีนตุ๊กแกติดก่อนนะครับตามมุมนะครับ นะ แล้วก็ค่อยๆ กางออกนะครับ ค่อยๆกางออก หลังจากนั้นก็ ใช้ การรูด รูดขึ้นรูดให้ดังกรึบเลยนะครับนะเพราะมันมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ รูดขึ้นไป มันก็จะ ได้เดือยตรงนี้มันจะดังกรึบนะครับหลังจากนั้นเราก็ ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับจะเอาสูงระดับไหนนะครับอันนี้สูงสุดละ นี่คือปลดลงนะครับปลดลง ปลดลงละ นะครับ ปลดลงครับ นะลองดูนะครับลองดู แบบนี้ ง่ายๆครับแล้วก็อย่าลืมผูกตรงนี้ด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ มาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ตรงนี้ไว้ตอกนะครับนะไว้ตอกใช้ตะปูสามนะครับตอกนะ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ปักตะกร้าให้นะครับนะ ท่านใดสนใจนะครับผมวางลิงก์ปักตะกร้าไว้ให้นะครับ